ใครที่กำลังมองหาเมนูไขมันต่ำ แคลอรี่ต่ำสำหรับปาร์ตี้คริสต์มาสอยู่แล้วก็ ปุ๋ยขอแนะนำเจ้าชีสเค้กใส่หมวกซานต้าหรือว่า Low-fat Santa Hat Cheesecake ค่ะ 1 ชิ้นประมาณ 100 กิโลแคลอรี่เอง เราเริ่มจากเอาคุกกี้โฮลวีตที่ชอบเอามาใส่ถุงแล้วก็ทุบให้ละเอียดค่ะ ปุ๋ยใช้คุกกี้ยี่ห้อมิสุระค่ะ เป็นคุกกี้เพิ่มไฟเบอร์ จะได้ช่วยเร่งการขับถ่ายแก้ท้องผูกได้ด้วย
Underneath the Christmas lights.
ผสมกับนมไขมัน 0% 2 ช้อนโต๊ะ ช่วงนี้อาจจะค่อยๆเทลงไปก็ได้นะคะ คุกกี้จะได้ร่วนๆแล้วก็ไม่ติดกันจนเกินไปค่ะ เอากระดาษไขปูลงไปในพิมพ์เค้กค่ะ แล้วก็กรุคุกกี้ของเราลงไป
I don't need a fancy watch.
แล้วเราก็ใช้แก้วกดให้เขาเรียบเสมอกันค่ะ
No, you can't make it
เอาเข้าเตาอบ 175 องศา 15 นาทีค่ะ ระหว่างรอตัว crust สุกเรามาทำตัวเนื้อชีสเค้กกันดีกว่าค่ะ ผสมกรีกโยเกิร์ต ครีมชีส Stevia ตามด้วยวานิลา ไข่ไก่ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะมีเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เทส่วนผสมลงไปบนคุกกี้ที่อบเสร็จแล้วค่ะ เราจะเทส่วนผสมลงไปแค่ 1 นิ้วเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเทสูงเกินไปเดี๋ยวเราจะใช้ตัวพิมพ์หรือว่าตัววงแหวนกดออกมาไม่ได้ค่ะ เราจะได้ชีสเค้กหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้พิมพ์วงกลม หรือว่าตัวริงกดคุกกี้กดเค้กออกมาค่ะ
Good this year. Make your list and check it twice.
ใช้วิปครีมตกแต่งเป็นขอบหมวกสีขาวของซานต้าค่ะ
Underneath the Christmas lights. You know me so well.
ใช้สตรอเบอรี่เป็นหมวกสีแดง แล้วก็ใช้วิปครีมเป็นจุดสีขาวข้างบนหมวกค่ะ วิปครีมที่ใช้เป็นแบบ low fat นะคะ เพราะฉะนั้นหมดกังวลได้เลย
This Christmas.
เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็มีขนม low fat low calorie น่ารักน่ารักสำหรับปาร์ตี้แล้ว Merry Christmas นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน
Just wanna fall in love.